สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกหก สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าดวงของคุณในช่วงเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ The Key นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ใครๆก็วิ่งเข้าหาคุณ แต่จะเข้ามาเนี่ยในลักษณะของการอยากได้คำตอบ อยากได้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณน่าจะเป็นคีย์และอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับชีวิตของคนรอบข้างนะคะ เช่นจะตัดสินใจอะไรใดๆก็ตามทีมาถามคุณก่อน หรือว่าเขามักจะให้ priority เรื่องของความคิดเห็นของคุณเนี่ยนะคะ เป็นลำดับที่หนึ่งเสมอนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไรใดๆก็ตามที เมษายนนี้คุณจะได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งมันมาจากตัวของคุณเองไปเจอเอาเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Vitality นะคะกำลังวังชานะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะมีรายจ่ายเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการบำรุงดูแลสุขภาพนะคะ อาจจะซื้ออาหารเสริมทานอาหารที่มีประโยชน์อาจจะมีราคาแพงหน่อยหรือว่าสมัครฟิตเนสนะคะ จ้างเทรนเนอร์นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการจ่ายเงินเพื่อที่จะตรวจสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพรูปร่างหน้าตารูปเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อทำให้ตัวเองดูดีดูแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินเรื่องของรายได้อาจารย์มองว่าค่อนข้างเข้มแข็งดีนะคะ ใครที่ทำงานในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอะไรใดๆ ช่วงนี้เงินเข้าดีด้วยนะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ in control นะคะ เอาอยู่ อาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะคะ กับสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะ เหมือนมีลักษณะของการพยายามงัดข้อกัน พยายามแข่งขันกัน แต่ทีนี้มองไปมองมาแล้วเนี่ย ยังไงยังไงคุณเองก็น่าจะอยู่ในฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่ดีนะคะ นะ ดังนั้นเรื่องของความสัมพันธ์อะไรใดๆก็อึดอัดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนัก ช่วงนี้จะมีคนเก่งๆเข้ามาให้คุณได้สนิทสนมหรือได้ทำความรู้จักด้วยนะคะ ก็อะไรที่เราอยากคุยอยากจะเฮ้ยอยากจะได้ไอเดียไกด์อะไรต่างๆที่แบบเราอยากเหมือนในชีวิตเขาอะไรเงี้ยนะคะ ถามให้เต็มที่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพพันธุนะคะ บ้านอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวนะคะ คุณได้ไพ่พุ่งทะยานนะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ มีเรื่องของการเดินทางที่ค่อนข้างบ่อยนะคะ หรือมากกว่านั้นก็คือบางคนย้ายบ้านย้ายถิ่นอะไรอย่างนี้ไปเลย ทิ้งถิ่นเดิมไปเลยนะคะ ย้ายไปเริ่มต้นอะไรที่ใหม่นะคะนะ ก็จะมีเรื่องของการอ่ะบางคนก็จะมีเรื่องการซื้อรถใหม่ซื้อยานพาหนะนะ อาจจะเป็นแบบจักรยานสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เกิดขึ้นเนาะ โอเคอ่ะบางคนก็จะมีคนที่อยู่ทางไกลนะอาจจะเป็นญาติพี่น้องที่ห่างหายกันไปนะคะหรือว่าเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ก็ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Rethinking ทบทวน ลูกน้องบริวารลูกหลานนะคะช่วงนี้จะเขาอาจจะเงียบๆนิ่งๆไปนิดนึงเหมือนเขามีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องคิดทบทวนการกระทำหรือการตัดสินใจนะคะถ้าเป็นน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนนะคะเขาอาจจะกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะคณะที่เขาเลือกสายวิชาที่เขาเลือกเนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่าเขาอาจจะมีความสับสนอะไรตรงนี้นะคะถ้า คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอาจจะแยกแยะอะไรได้ไม่ดีนักหรือลำดับความสำคัญนะคะของงานอะไรได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ลองลงไปให้ไกด์ให้คำแนะนำเขาดูนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะเพนใจเจ็บนะคะช่วงนี้นะคะระวังปากระวังคำไว้บ้างชาวราศีสิงห์ปกติก็มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไอการที่คุณจะมั่นปากมากเกินไปเนี่ยมันทำร้ายคนอื่นเขาได้เหมือนกันนะคะ ก็ อยู่กันอย่างสงบดีไหมนะคะอะไรที่เราไม่ควรพูดอ่ะก็ไม่ต้องมั่นปากพูดไปหรอกมันทำคนอื่นเจ็บเขาก็รู้สึกไม่เขารู้สึกแย่กับเราอ่ะนะคะเลือกได้ก็เลือกคำที่มันนะถนอมน้ำใจกันดีกว่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะทีมเวิร์กนะคนโสดมีโอกาสที่จะ turn จากเพื่อนร่วมงานกลายไปเป็นเพื่อนข้างใจได้นะคะหรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยไอ้เพื่อนร่วมงานที่มันทำงานด้วยกันมาหรือเรียนด้วยกันมาเนี่ยอยู่ๆมันทำท่าทำทางมันมีใจให้เราอะค่ะ นะคะชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่คุณนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะน่าจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดกิจการลงทุนเปิดบริษัทหรือทำอะไรสักอย่างด้วยกันนะคะนะถ้าไม่ได้เป็นเรื่องของการหาเงินก็จะเป็นลักษณะของการอ่ะเธอรีโนเวทบ้านกันไหมปลูกเรือนหอกันไหมหาที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่งกันไหมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนคุยนะคะคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าก็คล้ายๆกันคืออาจจะมีการคุยเรื่องงานคุยเรื่องลงทุนคุยคุยเรื่องการร่วมหุ้นอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะน่าจะมีกิจกรรมได้ทำอะไรด้วยกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะในภพมรณะนะคะ Charismatic นะคะเฉิดฉายนะคะอืมมองว่าสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะมีเจ็บจี๊ดๆที่กลางๆหน้าอก นะคะรู้สึกหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มไม่ค่อยเต็มปอดสักเท่าไหร่นะคะบางคนช่วงเดือนเมษาอาจจะมีนัดหมอนะคะผ่าตัดศัลยกรรมทำอะไรบางอย่างที่ให้ตัวเองสวยขึ้นนะคะเบาๆก็อาจจะแบบแค่เอ่อฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยฉีดแฟตนะคะอืมหรือว่าบางคนอาจจะแบบนะอาศัยช่วงวันหยุดยาวอ่านัดหมอพาเลยค่ะหนูจะได้มีเวลาพักผ่อนแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นลักษณะของการปรับปรุงสุขภาพเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Gentle Breeze นะคะสายลมจอยอ่าชาวราศีสิงห์บางคนจะมีแผนในเรื่องของการเดินทางไกลเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางขึ้นเขาหรือไปในที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่มันลมลมดีๆลมแรงๆเป็นทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้สวยๆนะคะบางคนก็มีการอ่ะโอ้ยเมืองไทยร้อนขี้เกียจอยู่ละไปต่างประเทศเลยก็แล้วกันนะคะก็นะค่อนข้างมีความสุขปลอดภัยดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพกัมมะนะคะเรื่องของการงาน quickness นะคะการงานช่วงนี้เมษายนต้องการการตัดสินใจที่ฉับไวและรวดเร็วนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาดูงานคุณวิจารณ์งานคุณแล้วก็จะขอให้คุณแก้ไขนู่นนั่นนี่โน่นนะคะเรียกว่าต้องใช้เวลาที่กระชั้นมากกว่าปกตินะคะดังนั้นก็อะไรที่รีบทำได้ก็รีบทำเพราะว่าช่วงวันหยุดมันจะยาวนะคะคุณจะได้พักผ่อนในได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะมีเรื่องของการเดินทางเรื่องงานขึ้นมาบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ Harmony นะคะกลมเกลียวเรื่องของโชคลาภโชคลาภจะมาจากคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงเพื่อนพี่น้องคนสนิทสนิทกันที่มีอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละนะคะนะก็ง่ายๆก็อาจจะแบบเพื่อนซื้ออะไรเราซื้อด้วยหรือว่าหุ้นกันซื้อนะคะหรือว่าเห็นคนใกล้ๆตัวแล้วเขาเราเขาได้เลขอะไรมาเอ๊ะเราตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Fortitude แข็งแกร่งนะคะชาวราศีสิงห์ถ้าจะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ คือคนรอบข้างคุณเขาไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเท่าคุณก็ได้นะคะคุณต้องเปิดใจยอมรับด้วยว่าเฮ้ยคนรอบข้างคุณน่ะบางคนช่วงนี้เขาก็อาจจะอ่อนแอเนาะอาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงหรือสุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนักนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณที่แสดงออกต่อเขาที่บางครั้งมันมากเกินไปมันก็บั่นทอนชาวบ้านเขาเหมือนกันนะคะเห็นอกเห็นใจกันไว้ให้มากๆนะคะระวังปากระวังคำด้วยเนี่ยไพ่มันเล็งกันพอดีแบบนี้ นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะอ่ะโชคลาภเห็นอีกอย่างหนึ่งเลขซ้ำ เลขซ้ำเลขเบิ้ลอ่ะมีโอกาสได้โชคนะ แค่นี้ละกันสำหรับชาวราศีสิงห์ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย